อยู่อยู่ฮะอยู่สวน
มาแต่สวนแน่แม่ไป
โอ้ขอบใจขอบใจ โอ้ของมักไปตุ้ยได้นี่
เลยมีหมักผักเนาะใส่ใส่นี่
อืม เออหมักผักกระดูกเนาะ
เลย
อ้าวนี่นี่เอานั่นนี่
เออมีหยังบาดนี่ โอ้แลนเอาพี่น้อง
หมักผักอ่า
หมักผักโอ้บ้าวก็ยากผักนะ
เอาเอาเลยอ่าเอาเลยไอ้ จะจะหลับ
อืม อืมได้ของฝากของหมักไปตุ้ยได้พี่น้องหาซื้อไปตุ้ยบ่มีแล้วนี่นะ
โดย
ลำบากน้องเดี๋ยว เอา ตัดเลยบ่น่ะ
โดย
ตัดกกมันเลยบ่
โดย
เออมันมันบ่เป็นอีกบ่ซะน้อง
บ่เป็นเพราะว่ามันเป็นหมากแล้ว
เออ ฮึบระวังได้ระวังขาเด้ อุ้ย
เรียบร้อย
แป๊บเดียว ดีไปใส่
มา
<laughs> มาหาม
เด้เด้เด้
เรียกเด้อ
ฮับฮับ
เดะเดะเดะ
เรียก
เดะเดะเดะ
เด้เด้
ฮึบฮึบ ฮึบ บู
ปูมันเลย
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาทางเพื่อนสั้นลั่นแป้นน้องวิบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ามาเลย มาบอกน้องวิก่อนน้องวิเอ้ย
สบายดี
สบายดี เอออ้ายสิเมื่อก่อนเด้อนะบ่าวสิเมื่อก่อนเด้อ
โดย
เมื่อบ้านก่อนเด้อ
โดย
อืม มื้อ อีกสองสามมื้อจักสิมาหาเด้อ
โดย
อ่า เป็นจั่งใดแหน่ มาต้องเรียนไปเรียนเบิดมื้อบ่มื้อนี้
โดย
เรียนมื้อเลยแม่เป็นจั่งใดแม่
นอน
นอนแล้วบ่
โดย
อากาศมันหนาวเนาะ
โดย
อืม
ยาขนมบ่นั่นน่ะ
ฮะ
ยังอ่ะ
บ่รู้คือกัน อืมไปเบิ่งบ่
อ๋อ
หือบ่ไปบ่
บ่
ได้กินขนมหลายแล้วบ่มื้อนี้
โดยได้กินขนมสิเจ้าให้
อืม อืมอืม น้อยๆ <laughs> บ่าวบุญเมื่อก่อนเด้ออยู่ดีมีแรงเด้อ
โดย
บ่ดื้อเด้อเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเด้อ
โดย
อ่าๆโอเค เอา อ่าไปซะลาก่อนเด้อบ่มีหยังมาให้ซ้ำมื้อนี้เนาะมีแต่บัดมาสิซื้อแนวมาฝากเด้อ
โดย โดยขอบใจเด้อ
อ่าโดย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 บ๊ายบาย เบิ่งแม่ดีเด้อ
โดย
อ่า ไป
หาสิไปอาบน้ำก่อน
เออไปไปมันหนาวอาบน้ำไป เอาพี่น้องเอ้ยกราบทักทายเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ อ่า เอาพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศยามค่อยค่ำลงแลง บรรยากาศทีมงานมาลำลา อ่าทาง อ่าแต่ละเขตแต่ละครอบครัวเนาะที่มาก่อนอื่นมาล่าทางตู่พอ ของน้องเอสก่อนพี่น้อง โอ้ยบุญก็เริ่มกระเพาะขึ้นอีกแล้วพี่น้องกินข้าวเหนียวน้ำหมูสองสามมื้อเรียนติดแหละ เอาสบายดี
โดยสวัสดี
เป็นไงตู่พ่อ
ยังออกเลือดไหมยางเลยดิ
เลือดยังออกบ่
โดยยังออกอยู่ เวลายางเจ็บก็ธรรมดาอยู่เจ็บ
อืม อืม
หายางเลือดออก
แต่ว่ายังเลือดออกหลายบ่
บ่ได้หลายนะ
บ่หลายปานใดเนาะ
โดย
อืม กินข้าวแล้วบ่
กินเลย
อืมอากาศหนาวซ้ำเนาะ
ยา โดย
เอาละฮะอยู่พิงพิงพิงไฟเด้อ
โดย
อืม ไปซะพูดพูดแหละก็ไปพิงไฟพูดพอสิไปละบอกแม่ก่อน
โดย โดย
อ่าบอกตัวแม่ก่อนสิเมื่อกปะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อืม ออกเดินทางก่อนบัดนี้ อืม <laughs> ขอย่างขอย่างเนาะ
โดย
ย่างขยับขยับอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อืม
อ่าอย่าไล่วันจูนไปไล่ก็ไป
เมื่อก็ได้แม่เด้อ
โดย
ไป
อ่า
อ้าวไล่วันเด้
ให้เลย
อ่า ฮะ เมื่อปะก็เด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
อ่าส่งมาลำรวยเด้อ
โดย เข้าใจเลย
<laughs> เด้อบ่เป็นหยัง
คิดฮอดเอ้ยลูกเบอ
คิดฮอดบ่
โดย
เออ
ลายมือเลยอยู่
หลาย
<laughs>
นำกัน
มื้อแล้วเนาะ
โดยลายมือเลยนอน้
โอ จักมื้อแหละพี่น้องมันสิบแหละ
โดย
เออ เมื่อปะแล้วบาดนี่ คิดฮอดลูกคิดฮอดเมียแล้ว
โดย
โดย
เออมาหาเมียหาลูกก่อน
อืม
โดย
ไปขึ้นมาใหม่ เออ นี่แหละพากัน นี่สิขึ้นมาอยู่ทีมงานสิขึ้นมาอยู่บ่ อ่าอาจารย์ลาว
โดย
บ่าวไล่
โดย
บ่าวน้อยสิขึ้นมาสามคน เออ แต่ยังบ่เตียงอยู่เตียงยังบ่ได้เมื่อมื้ออื่นบ่เตียงเมื่อ อืม ทางน้องเอสเฮาเฮ็ดหยังอยู่เด้น้องเอสเนาะ นึ่งข้าวบ่
บ่แล้วอะ
เฮ็ดหยังบัดนี้
ดังพื้น
เออ ฮะ
ดังไฟ
ดังไผ
โดย
เออ เอาลูกให้แล้วบัดอาบน้ำบ่
โดย
อ๋อ ครับ มาพี่น้องเลยเนาะ อ่า อ้ามือดำแท้นี่โอ้ตัดทรงผมหล่อนะมื้อเนาะ โอ้ยข้างหน้าคือบ่ออก บ่มักเอาออกบ่ ฮะ
โดย
มักแบบนี้บ่
โดย
เออ อืม เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า มี เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งว่าโอ้เบาละไอ้เบาไอ้เอสเนาะ
โดย
พยายามใส่เกิบหน่อยเด้อ
โดย
อืมเห็นปลาตีนตลอด เวลาจะปลาตีนปลาหยังน่ะ เวลาจะขึ้นหาลูกจะขึ้นเลยเด้มันเปื้อน
โดย โดย
อันเด็กน้อยคือถือเปื้อนนิดนึงบ่ได้แล้วเนาะ
โดย
อ่าคือล้างมือมือตีนคือการเราต้องล้างดู
โดย
อืม ว่าเราบ่ล้างดูเราไปจับมือลูกน่ะมัน ติดเชื้อติดหยังได้เด็กน้อยมันยังบ่มีภูมิต้านทานเด้
โดย
อืม อืมๆพี่น้องเอ้ยได้หยังกินมื้อแลงนี่
บ่มี
ได้หยังบ่มีกินซ้ำ
โดย
อืม มื้อนี้มีแต่สิเมื่อปะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่า
ไปอันอันที่อะเกเตตมา ก็บ่บ่เชียงบ่เข้ามานะบ่
ฮะ
บ่เชียง
มาอยู่มา
ฮะ
เอามาเมื่อกี้เด้
แล้วไปใส่
จังหวะเราขี่รถไปไสเราก็มา
อันนั้นเลยทำไม
อันน่ะ
อันบ่บ่
อันนั้นเลยช่วยเลย
นะ
แม่นหยัง
วาย
หวาย
โดย
โอ้ของมักได้นี่นะ
<laughs>
เอามาแต่ไส
อยู่อยู่ฮะอยู่ชวน
มาแต่สวนแม่แม่ไป
โอ้ขอบใจขอบใจ โอ้ของมักเป็นตุ้ยได้นี่
โดย
เลย
มีหมักผักเนาะใส่ใส่นี่
อืม เออมักผักกระดูกเนาะ
อ้าวนี่นี่เอานั่นนี่
โดย
เออ มีหยังบาดนี่ โอ้แล่นเอาพี่น้อง
หมักผัก
มักผักโอ้บ่เอาก็ยากผักน่ะ
เอาเอาเลยเอาเลยไอ้ จะจะหลับ
อืม อืมได้ของฝากของมักไปตุ้ยได้พี่น้องหาซื้อไปตุ้ยบ่มีแล้วนี่นะ
โดย
อ่าเพราะว่าเมื่อค่ำมื้อนี้ยันบ่มีแนวฝากเราซ้ำมื้อนี้ก็ได้
โดย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลาย แต่นั้นบ่
ใช้ใช้กระดูกงัวเนาะ
งานใส่กระดูกหมูแซ่บ
แซ่บ หมักผักเนาะ
อืม
ต้มใจ
แม่น อืม เราเอาของฝากเราบาดนี้พี่น้องเอ้ย ฮะ
ตรงเอ้ย
อืม
เออจะตกกันเลยกินฮอตแล้วแม่
โอ้ โดยโดยขอบใจขอบใจ เออขอบใจแม่หลายๆเนาะ
เลย
เออของฝาก อ่า ของฝากของแซ่บแม่เฒ่าเขาได้ได้นี่
เลย
เลย
แม่ของเมียมัก
<laughs>
เออ โอ้ยพี่น้อง
เอ้ยป้าอันแม่แม่
อืม <laughs> เอาฝากเมียมี มีแนวมาฝากเมียแล้วบาดนี้
คนลาว
เลยแซ่บเลยใส่กระดูกเนาะ
อ่า เออ
ใส่กระดูกงัว
แม่นแม่นแม่น เออ อืม ทีมงานเมื่อป้าล่ะคิดฮอดบ่บาดนี้
กินฮอดล่ะ บ่มี
อ่า
บ่มีไฟมาหาเลย
อ่า บ่ค่อยมาหาแล้วติ
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เป็นหยังดอกเนาะจักหน่อยก็สิมาหาอีกบ่เกินสองสามมื้อดอก
เลย
เออพี่น้องเอ้ย อืม จะหน่อยเบาเสียงมาเบาเสียงมันจักไปใช้เป็นลืมมีแนวลืมบ่จัก เขามาแล้วออกไปเมื่อกี้เนาะ
เลย
เดี๋ยวมีแนวลืม อ่า ไปแล้วสิขึ้นไปเอามะกล้วยน้ำน้องแพนก่อนบัดนี้
เลย
เพิ่นว่าเพิ่นสิมีมะกล้วยให้
เลย
อ่าฝากไว้ก่อนน้องเอาไอ้ฝากไว้ก่อนเด้อ
เลย
บัดรถเบาเสียงมาจะเอาขึ้นรถเบาเสียงนำ ฝากไว้นี่ก่อน เอ้ย ไปหาเบิ่งน้องแพนก่อนเพิ่นว่าสิเอามะกล้วยให้
เลย
<laughs> จะน่าว่าเมื่อบ่บอกเพิ่นเพิ่นเอาไปบอกทุกหลังคาเฮือน อาบน้ำแล้วล่ะบ่ แล้วแล้วหนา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 ว เออเออพี่น้องเอ้ย เมื่อปลาได้น้องอุบุญเด้อ โอ้กะละมังเพิ่นอาบน้ำกับพี่น้องเอ้ย อุ่นชุยอยู่เนาะ อืม หนาวซับอาบน้ำค่ำแท้มื้อหน้าอาบเว้นกว่านี้เด้อ อาบแต่เว้นโลดมันค่ำแล้วนี่ อืม พี่น้องเอ้ย สบมือสบตีนมีแล้วเนาะ อืม ลมมาแห้งนี่อู้อู้แล้วนี่น้องน้องเอ็ดเนาะ อ่าลมมาแห้งนี่ อ่า อดเอาอดเอานอกจากนั้นเพื่อนกันแล้วแหละอดเอา <laughs> อืม ใช้หมวกหมวกบอมก็มีแล้วบ่หมวก อ่า เมื่อกี้ไปหาเพื่อนแม่เจ้าแม่เจ้าบ่อยู่ซับ อ่าเพิ่นจักเพิ่นไปสวนบ่จัก อ่า อืม อ่า อืม เมื่อก่อนเด้ออุ้มบุญเด้อ เมื่อหน้าพ้อกันใหม่เด้อ <laughs> อ่าบ๊ายบายเด้อ เรากำลังนุ่งทรงนุ่งเสื้อให้ลูกอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า อ่า อึบอึบ อืม อ่า กำลังจับยากอ่อนๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะไปให้มันไปสด อ่าก่อน ยางไปหาน้องแพนก่อนบาดพี่น้องไปบอกต้องครอบครัวน้องแพนมันก่อน อ่า อึบอึบอึบอ๋อคำอะไรพี่น้องมืดเข้ามืดเข้าละ อืม ห้องน้ำแล้วหรอบ่ห้องน้ำเพิ่นเนาะ ฮอดขั้นตอนใดแหละ อืม โอ้บ่ยาว บ่ยาวมาเล่าแตงบ่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ อืม นี่มีหยังได้บาทนี่ เห็นยังบ่ยาวไปดีบ่ยาวเด้อ โดยโดย มาพิงไพ่น้ำตู้แม่ก่อน สบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
สบายดีเช่นกันเด้อน้องเด้อ
อ่าสบายดีโอ้คักอยู่นั่งแบบนี้เนาะ นั่งพิงไพ่พี่น้องเอ้ย อ่า
เมื่อบ้านคือกันบ่
แม่นสิมาบอกไงแล้วว่าสิเมื่อก่อนเด้อ อ่า
เอาได้บ่กล้วยหั่น
มาท่วงมากล้วยได้นี่
เออไปเลือกเลือกรถไป
ฮะ ฮะ
พาน้องแพนไปเลือก
เออจักหน่อยจักหน่อยให้เพิ่นอ่าโคตรพักก่อน อ่า
เมื่อไรมือบ่
มาท่วงของฝากเด้อ
<laughs> เมื่อไรมือบ่
ฮะ อ่า
เมื่ออยู่บ้านไรมือบ่
ก็ประมาณสามสี่มื้อนี่แหละ อ่าเมื่อ อ่าเยี่ยมทั้งบ้านก่อนเนาะ
อืม
มาหลายมื้อแหละ
หน่อไม้ดองเอาบ่เออนี่แหละ
อ่า ผู้ผู้เบา
อ่ะ
เบาหน่อไม้ดองเบา
<laughs>
ขอบใจหลาย
เด้อ
อ่าเจ้าก็จะกินแล้วเด้อหน่อไม้ดองน่ะ
บ่กินแล้วนี่
ห่าน มันก็พิษกระเพาะแหละ
<laughs> โดย
อ่า
หมอบ่ให้กินแล้วหน่อไม้ค่ะ
อ่าหยุดกินแล้ว
โดย
อืม
เปลวก็บ่ให้กินอ่ะ
อ่า กินหลายพิษกระเพาะ
บ่เป้าบ่เจ้าผู้เว้าเป็นไสติงอ่ะ
บ่ได้เป่า
อยากเป้า
อืม มันจะปาดรถ
ปาดโลด <laughs> ปาดโลดขนาดนั้น
อืม จะปาดรถแล้ว
อืม
เวียนก่อนพี่น้องเอ้ยไฟเรา
<laughs>
อ่า หอขั้นตอนใดแล้วโอ้ตั้งเสาเนาะห้องน้ำเนาะ
โดย
อืม ได้หยังกินแลงมานี่
หน่อไม้
อ่าน
กับผัก ผักกาดแต่ข้อยบ่กินดอกหน่อไม้กินแต่ผักกาด
ผักกาด
โดย
ลวกผักกาดบ่
โดย
ต้มเนาะ
อืม
อ่า จักกูสิกินหยังพี่น้องอันนั้นนอกจากอันนี้เนาะ
อืม
อ่า จะสิกินหยัง กำลังหดผักหดหญ้าเนาะทางนั้นก็ได้ อ่า เป็นจั่งใดอาการเนาะ
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วเนาะ
โดย
กินยาตรงเวลาอยู่ติ
โดย
อืม
แต่มื้อนี้ใส่ใส่
อืม สโลม
สโลมสตามิน่า
ตาเวนา
โดย
อ่า
เพราะว่าอ่อนเพลียเมื่อยอันเด้
อืมเพิ่มสตามิน่าเข้า
โดย
อืม อืม ก็ไคแน่เนาะใส่เข้าไปกันเนาะ
โดย
อืม อ่าพี่น้องเนาะสู้ๆเอาแหล้วเนาะ
โดย
อ่าอากาศเย็นช่ำช่วงนี้ก็ได้อยู่สูงเนาะเรือนเจ้าอยู่จุดสูงแล้วมันอันนั้นเนาะมันเย็นแรงเนาะนอนยามคืนนี่มันสิบ่เย็นตีจ้อยๆบ่
เย็นแล้วแหละ <laughs> ประตูก็บ่มี
อา
ยามพ้นแห่งกระแตกอะนะลบพ้นตลอด
อืม อืม อืม
ลูกสาวข้อยก็ลบพ้น
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นช่องแบบนั้นเด้
โดยอา
ช่องแบบนั้น
อาๆๆพระเข้า
ยามพ้นแล้วมัน โดย
อืมอืมๆเอาซะพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยน้องแพรเพิ่นพาไปเอาเอากล้วยบ่ยาวเอาแล้วบ่
เอาแล้ว
เออหมกไม้ตาตัวใดเนาะกล้วยข้อยนี่เนาะอ่าเดี๋ยวจะไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยอืมยังรีบบาดนี่
เตะ
อืม
ไกอ่ะ
อา
บ่บุญอันนี้
ฮะขอบใจขอบใจ
ไก ไกอ่ะ
อืม
ไก่
ไกล
ไก่บ่แม่นไก่
ไกลไกล
อืม
ว่ามึงด้วยว่ามึงด้วยจันนะ
ฮะ ยังเกาะ
ไก่
แกน
โดย
ไกล
แกนบ่เดี๋ยวนี้
แกน
โดย
แกนหมักแตง
ไก่หรือมันแกน
แตงละไกล
อ่ะ
แกน
โดย
เนี่ย
แกนน่ะ
คันไกลละมันช่วย
ด้วย
รวย
อันนี้แกนบ่
ไกล
ไก่ฮันลี
แกรน
เจ้ายังบ่ฮู้ภาษาเอื้อยเอื้อยให้ก็ได้
นั่นน่ะ อืม
แรน
อ่าสบายดีนะน้องเด้อ
โดยสวัสดี
แรนจะแตนนะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
เออนั่งรถแล้วน้องนั่งรถ
ตัดกล้วยเอาน้ำนั่นไป
ไปเจอ
ไปจ้ะ
เออ
แต่แต่
ตัดเล็บ
จะมาทวงของฝากบ่
ฮะ
ตัดเล็บ
ตัดแล้ว
โดย
ตัดแล้ว
มาตัวของฝากได้บ่ยาวเว้ย
ทวงของฝาก
เออบ่ลืมเลยแต่ว่าบ่ได้ฝาก
เออ
จื่อไว้ตลอด
ตัดเล็บตัดกรบุญอีก
ครับ
โดย
อ๋อจะเครือมาดิ
สาม
สามคือสี่
สามสามเครือ
อืม
เอ้าพอบุญสิได้บ่จะสาม
ตัดเพิ่มอีก
ตัดเพิ่มอีก
โดย
เนาะเจ้ายังบ่ได้บ่
อืม ได้แล้วไล่ปันโม
อืม
ไล่ตั้งแต่พอบุญสิพาตัด
อืม
แล้วไผไปลอยตัดของเขาน่ะบ่
เอาอยู่เฮือนแน่ตอนกลางเว้น
เออเจ้าบ่
อืม
บ่แม่
บ่อันเอื้อยแล้วบ่
บ่แม่
บ่
บ่
อืม
แม่น
แม่นเนาะอืมเจ้า
โดย
น่ะ
สิเอาก่อนไปไป
อืมไปไป
ป้าก่อน
เข้าไมค์ขึ้นก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวของตัดของฝากก่อนมันจะค่ำสิมืดไปหน่อยเนาะอืมไปไปยัง <laughs>
บ่ชุแล
ฮะ
บ่ชุแลไปกันเลย
จ้า เออปลาชุและ
โดย
ปลาชุและนี่ย่างเนาะ
โดย
อืม ไปชูแหละ ไปกันเลย โอ้แซ่บหมกแตงแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้บ่ โอ้ห้องน้ำแล้วแล้วเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย เป็นรูปเป็นร่างแล้ว มามานานแล้วนะนี่ มันตัดได้บ่ มันสุกมันแก่บ่
ได้ แกแล้ว
ให้ตัดได้แล้วบัดนี้มันมีเนื้อกอบ่
จะให้เลือกมีอยู่สองเครือ
ยังไงก็เลือก
โดย
นั่นแหละ
ตัวตัวนี้แหละกัน
เออ ไหน นี่ให้เลือกเนาะ อืม ดูพวก
โดย
เอาที่สะดวกนอกแล้วกันนอกจะตัดตัวได้ง่ายสุด
ง่ายบ่ได้
ง่ายเบิด
โดย
ตัวนั้นก็ได้ หรือว่าไง
ตัวนี้เคยใหญ่
ตัวนี้ใหญ่บ่
โดย
ตัวใหญ่ก็ได้สิ
โดย
ได้แต่นอกจะให้นะ ตัวแรกก็ได้นอกตัดสบาย ผมไม่ให้เลือกก่อนนะพี่น้องเลย อืม มันค่ำแล้วพี่น้องเลย อืม ลำบากน้องเดี๋ยว ฮะ อืม โอ้ยางไว้แท้เนี่ย ยำคำบ่ ไปถ้าพี่น้องเลยเนาะน้องแพนเพิ่นจะเอาของฝาก <coughs> ของฝากจากสวน อ่า ก็คือมะกล้วยเนาะ จักภาษายังบ่ลืมนะ ปลิ้นบ่ เปลี่ยน เอาของฝากเปลี่ยน เปลี่ยน อืม ถึงว่า
ใหญ่บ่
ใหญ่แล้วโอ้ เอาไงตัดเลยบ่น่ะ
โดย
ตัดกกมันเลยบ่
โดย
เออมันมันบ่เป็นอีกบ่ซะน้อง
บ่เป็นเพราะว่ามันเป็นหมากแล้ว
เออ เออ ระวังนะน้องออก
ได้เท่าไหร่ได้
ออกไปครับ ฮึบ
มีเด้อมีเด้อ
ฮึบ โอ้ ใช่ละ ให้เอารถมาใส่ก่อนป่ะ
มีรอเลย
ฮะ
รอเลย
เออตัดได้ป่ะเนี่ย มาอาจิจับให้มา
บอกเป็นยัง
โอ้ โอ้ ฮึบระวังได้ห้องขาเลย อุ้ย
เรียบร้อย
แป๊บเดียว เรียบร้อยแล้ว ฮึบ อืม อ๋อโธ่ เด็กวีใหญ่เลยเนาะ
เลย
อ่า อืม อืม มาตัดต้นทิมบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดผ้าพันบ่เข้าบัดนี้ พันยากวะ
อะไรอยู่
อืม
ใช้
ได้บ่ โอ้ยลำบากน้องเล่าดีพี่น้องเลย เอฟซีและสิหายข่อยบาดนี่ ใส่น้องแพน
บ่หายดอกไปสิฮะ ไอซีเป็นแค่ใจดีนะ
อืม มันว่าใส่น้องแพนเอาลำบากน้องแพนหน่อยข่อยถือที่ห้ารถ อืม
เอฟซีเป็นแห่งใจดีเนาะ
อืม ปึ๊บ เราต้องตัดแล้วมันมันมันเกะกะดินเพิ่นเนาะ ต้องเมียนอย่างจบงาม มันเพิ่นจะให้พี่น้องเอ้ย อืม ปึ๊บ อืม อืม แบตก็เบิดพอดีพี่น้องเอ้ยเวลาเวลาก็เบิดพอดีแบตก็เบิดพอดี ใส่แฟลชก็บ่ได้บาด
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอเค อืม ไป อยู่เมื่อบาดนี่
ดีเว้ย
ดีเว้ย ภาษาเวียดเด้ แม่นบ่ แม่นบ่เนาะ
เลย
ดีเว้ย ดีเจ้ยเด้ซะ
ไป
ดีไปไส
มา
<laughs> ดีเจ้ยก็ไปเล่นล่ะวะ
อืม
แต่ของฝากจากน้องแพนเด้อพี่น้องเด้อมะกล้วยจากสวนน้องแพน อ่าผู้ใดอยากกิน มาโลดเด้อสวนน้องแพน
มีตลอด
<laughs> มีตลอดบ่ บ้านแกงจองเนาะ ยินดีต้อนรับบ่
แม่
บ้านแกงจอง ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อน้องแพน อ่า ตอนนี้ผมก็นิ้วกล้วยไปส่งอยู่รถพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยโอ้มื้อนี้ถือว่าได้ทั้งน้องแซ่ อ่าวีหนึ่งเนาะ อ่าทาง อ่าน้อง อ่าแพนวีหนึ่งเนาะแล้วก็ทางซื้อน้ำในตู้อีกวีหนึ่งเป็นสามเป็นสามเครือพี่น้องเป็นวีได้เนาะ เกินเครือได้เนาะน้องเนาะ อ่า แล้วก็ได้ของฝากจากนะ
เบิดนี้บ่
โดย นะครับ
เด้เด้เด้ ฮับฮับ
เดะเดะเดะ เดะเดะเดะ
เด้เด้
ฮึบฮึบ ฮึบ อู้
ปูมันเลย
อู้มีแต่กล้วยพี่น้องเอ้ยสีเครือบ่
โดย
อ่าจะได้ก็ขอบใจเด้อน้องเด้อ
โดย
ขอบใจหลายเดี๋ยวอ้ายก็สิเดินทางเมื่อก่อนมานะเนาะ
โดยขอบใจคือกัน โดย
มีแต่
เดินทาง เด้อ
มีแต่ มีแต่ไอ้ประมาณอีกประมาณ สามสี่ มื้อจะขึ้นมาเยี่ยมยามใหม่เด้อ อ่า
โดยให้เดินทาง ปลอดภัยแล้วก็ฮอดฮอดลูกฮอดเมียฮอดเฮือนฮอดซาน
โดยโดยโดยขอบใจหลาย
โดยให้สุขภาพแข็งแรงเด้อโดย
โดยขอบใจหลาย
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
สาธุเนาะฝากบอกแม่เพิ่นหน่อยเด้อ
โดย โดย
มาบุญมาก่อนเนาะ
โดย
บ๊ายบาย อ่าโดยขอบใจหลาย
บ๊ายบาย โดย
<laughs> ไปพี่น้องเลยเนาะ ไปโอเคพี่น้องเลยเนาะ บุญก็สิได้ขออนุญาตจบคลิป เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะมาเอาของฝาก ทาง อ่าแม่น้องเอสก่อนพี่น้องเลยเนาะ อ่าอย่าอย่าลืม
อืม
ขอบใจได้ไหมเด้อ
เลยขอบใจเลยอยู่ดีมีแฮง
ขอบใจหลายเด้อเด้อเด้อ ไปครับพี่น้องเลยเนาะเอาของฝากของต้อน ก่อนบัดนี้ คำเข้ามาคำเข้ามาแล้วบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ อึ๊บ ไปโอเคลาพี่แล้วน้องเพียงเสนอก่อนเด้อขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจบัดสุขทุกคนที่มาเป็นกำลังแรงใจเนาะสบายดีพี่น้องเด้อ